นี่จะมาสุ่มชุดระดับนานให้ดูนะว่าจะใช้กี่ diamond ตอนนี้มี diamond อยู่11652นะครับแรกไปเลย เฮ้ยครั้งแรกก็ออกเลยเหรอ หยิบครั้งที่สอง ออกหลอกหรือเปล่าเนี่ย ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สามก็มาเลย ใจต่อ ครั้งที่สี่ แล้วก็ย่อย แล้วไม่มีของก่อน นี่ เหลืออีกหนึ่งอันเอาฟรีหนึ่งครั้งยังไม่ได้กดเลย เฮ้ยจะเกลือไม่ได้นะ เอ้ยจะเกลือไม่ได้นะ ได้แล้ว ได้มาแล้วนะ ตอนนี้ diamond เหลืออยู่ 9862 นะครับใช้ diamond ไปทั้งหมด 1,790 diamond นะครับ ใครที่มาดูใหม่ กดติดตามให้พี่หน่อยนะไปแล้วนะครับอย่ามีอะไรใหม่มาใหม่เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับ เจอกันครับ